สวัสดีครับ ผมนายคณพล หมื่นไก่ทอง รหัสนักศึกษา 5401001620060 ครับ
ครับวันนี้เราจะมาทำ ฝาครอบดรัมเบรกนะครับ ก็ไปที่ part โอเคนะครับ ก็ไปที่เลือกไปที่ front plane นะครับ ครับ ก็เราจะใช้คำสั่งสเก็ตนะครับ สร้าง center line ขึ้นมาก่อนนะครับ โอเคครับจากนั้นก็ ลากเส้นเลยนะครับ โอเคครับ จากนั้นก็กำหนดขนาด ออเดี๋ยวนะครับ จากนั้นก็กำหนดขนาดของเส้นนะครับ เส้นนี้100เดี๋ยวไปก่อน จริงๆว่าระยะนี้100 100นี้30นะครับ ตรงนี้30ครับ ตรงนี้20ครับตรงนี้30นะครับ ระยะนี้นะครับ5นะครับ ตอนนี้ครับ ระยะนี้ครับ5ครับ นี้5นะครับ นี้5ครับ ตรงนี้20นะครับ นี่ตรงนี้ เป็น10นะครับ คลิกถูกนะครับ ครับต่อมาก็ไป exit sketch นะครับ ไป feature revolve cut นะครับ no นะครับ ก็เลือกตอนแรกก็รอบแกนอะไรครับก็เลือกแกนนี้นะครับ ขึ้นเฟสนะครับ3 มิลลิเมตรนะครับ คลิกถูกนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ แล้วก็ไปที่เราลืมขนาดไปนิดนึงครับ edit sketch นะครับ กำหนดขนาดตรงนี้ครับก่อนนะ อันนี้150โอเคครับ Exit sketch เลยครับ โอเคได้ฝาครอบเบรกมาแล้วครับทีนี้ต่อไปไปที่ top plane นะครับ โอเค จากนั้นเราเรียก temporary ต่อไปก็ไปที่สเก็ตนะครับ สร้างวงกลมนะครับ ระยะห่างครับ150นะครับ อันนี้ครับ diameter นะครับ20นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็ diameter เป็น30นะครับ โอเค ต่อไปก็ไปที่ feature นะครับ extrude cut นะครับ extrude all นะครับ คลิกถูกนะครับ โอเคครับ ไป top plane นะครับ จากนั้นใช้คำสั่งนี้นะครับ circular pattern นะครับ โดยหมุนรอบแกนนี้นะครับ จำนวน6รูนะครับ Feature Pattern นะครับ เราก็ไปดู เอาเป็น Extrude Cut นะครับ คลิกถูกครับ โอเคครับ ต่อจากนั้นก็ใช้คำสั่ง Fillet Chamfer นะครับ ลบคมต่างๆครับ 0.5 มิลลิเมตร โอเค คลิกถูกก่อนนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ฝาครอบดรัมเบรกนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ